Yeah. Turn the light low. Bass go. คืนนี้ใครก็รู้จักหน้า แต่ไม่รู้ชื่อกู
จำชื่อผมได้ไหม แต่เห็นผมทุกคืนในร้านเหล้าไฟ เบียร์ในมือแก้วชนกันไว้จำหน้าได้หมด แต่ชื่อกูหายไป จำชื่อผมได้ไหมเจอทุกทีมันเป็นคนคนชื่อเททักเคยชนเคยไกวไว้แต่ถามชื่อทีไร เงียบหายทุกที
เข้าร้านเหล้าบาร์เทนพยักหน้า Hey bro คนเดิมใช่ปะ Yeah นั่นแหละค่ะโอ้เดิมเพลงเพลงแก้วเดิมทุกราคา แต่ไม่มีใครรู้ว่ากูชื่ออะไรเดินเที่ยวต่างที่ต่างเมืองต่างไฟคนทัก Hey พี่แต่ไม่เรียกชื่อสักรายรู้จักกูจากคืนเมาเนในไฟนีออนจำเรื่องราวไม่ได้ แต่ลืมชื่อกูตลอด
กูไม่ดังในทีวีไม่ได้โชว์แต่ดังในร้านเหล้าทุกคืนที่โชว์เชียร์ real ไม่ได้ scripted จำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมว่ากู existed จำชื่อผมได้ไหม แต่เห็นผมทุกคืนในร้านเหล้าไฟ เบียร์ในมือแก้วชนกันไว้จำหน้าได้หมด แต่ชื่อกูหายไป เคยชนแก้วกันตอนตี 2เคยเล่าเรื่องเจ็บเจ็บจนฟ้าสีทอง เคยบอกคิดฮอดเด้อตอนเมาจนลองแต่เช้าขึ้นมาเหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
Front vibe ใส่ flow แบบ West Side ชีวิตกูไรไม่มี need ต้อง explain. Name don't matter when you feel my pain. จำชื่อไม่ได้แต่จำความจริงในเกม พูดแท็กแบบแรป Yo ถ้าจำชื่อกูไม่ได้ไม่เป็นไร แค่จำไว้ว่ากูเคยยืนข้างๆในคืนที่มึงไม่เหลือใคร Bro, yo, yo.
จำชื่อผมได้ไหม แต่เห็นผมทุกคืนในร้านเหล้าไฟ คนเคยเที่ยวเคยกันตรงทะเลโกไฟตบหน้าได้หมด แต่ชื่อกูหายไป แต่ชื่อกูหายผมได้ไหมเจอทุกทีมือนั้นเป็นคุณใจ เคยทักเคยชนเคยได้เท่าเจแต่ถามชื่อทีไร เงียบหายจนจำชื่อผมได้ไหม แต่เห็นผมทุกคืนในร้านเหล้าไฟ คนเคยถือเคยเมาเคยร้องไห้ได้หมด แต่ชื่อกูหายไป
Yeah คืนนี้ถ้าเจอกันอีก ไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้ แค่ยกแก้วขึ้นมา กูก็รู้แล้ว ว่าเคยรู้จักกัน